ทำนาอยู่แต่ตอน
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
มองกล้องด้วยค่ะ อยู่นี่ค่ะกล้อง สวัสดีค่ะ พี่แอร์สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นลูกสาวกกของส้มตำร้อยสูตรนะคะ ยิ้มสิ <laughs> อันนี้ลูกสาวคนโตของลอดช่องค่ะ
ดอช่องแชนแนล
อันนี้ลูกสาวของร้านส้มตำ <laughs> วันนี้เรามาตั้งเถียงนานะคะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ร้านของหนูเป็นร้านอะไรคะ
อันนี้ร้านขายอะไรเนี่ย
ร้านขายมะม่วงมั้ง
ตอนนี้เราอยู่นานะคะ มาตั้งเถียงนา สวัสดีค่ะ ห้าคนที่กำลังดูอยู่นะคะ
ร้านขายมะม่วง แม่อยู่ร้านของสาม
อันนี้ทำเองนะคะ ไม่ได้จ้าง นี่เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ ที่เราไถไว้เนี่ย ไถแล้วนะนี่ ไถไว้ให้หญ้าตายนะคะ ประมาณปลายเดือนนะคะ เราถึงจะตกกล้าเนาะ เบิงเถียงนายังบ่มีหลังคาอยู่ พ่อเป็นยังพ่อคือเจาะก่อนเนี่ย
ปูมันสิคดมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว มันจะเป็นถั่วงอก มันจะเป็นถั่วงอก
แป้นมันหนาค่ะ
มีแต่มีแต่ไม้ดู
นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ มันจะช่วยให้เราตอกตะปูง่ายนะคะ เราก็เอาสว่านเจาะก่อนเนาะ เถียงนาน้อยคอยรัก
ขายอยู่ มะม่วงจ้ามะม่วง
ไอ้เจ้าของมาแล้วบ่
กับข้าวยัง
ว่าคือว่าเถียงหาหน่อยอันหาแม่น่ะ
เออ
ขาวขาว
เบิ่งน้องไม่มีหยังสิบอกให้ฟัง เมื่อวันก่อนเนาะ สองสามวันก่อน ก่อนหวยออกนี่ฝันว่าทำเถียงนาเสร็จแล้วนะ ปู่เพิ่งเสียไป เพื่อนก็เหมือนเพื่อนมาให้เลขอย่างนี้นะ เพื่อนก็ให้ตังมาห้าสิบบาท เถียงนาไม่เสร็จไม่ถูกเลขซ้ำ ที่จริงเลขมันจะออกห้าศูนย์นะ บอกให้ หวยออมสิน
กิน
หวยออมสินนะคะ ตอนนี้มีใครดูอยู่บ้าง หกคนดู อันนี้ใต้ต้นยังนี่แม่
แล้วเขาเอิ้นต้นอีหยัง
อันนี้มันก็จะมีร่มมีโพนนะคะนี่
ต้นมานั้นมาเกี่ยวมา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 ก็ป้ามันมาอันนั้นมามันก็เริ่ม
หมากอย่าง
ก็เริ่มผู้จักอยู่บ่มาก็เริ่มน่ะ
เออ
บักกอกเลื่อมก็คือบักกอกที่ว่าเฮา
มะกอกดำ
อันที่เฮาที่เฮาพามากิน
นี่ อันนี้ทางนี้ ทำไว้เดี๋ยวไม่มีที่ให้คนดำนามานั่งกินข้าวเนาะเฮ็ดไว้ ปีนี้เฮ็ดหน้าหลายต้องได้จ้างคนหลาย อันนี้จะเป็นด้านหน้าเถียง ท่านได้แล้วกำลังเฮ็ด อันนี้คันเทนาปั่นไหมได้เนี่ย ปั่นคันเทนาไหม
ไม่มีอะไร เลย
ทานนี้จะเป็นวัดนะติดวัด
นี่อยู่นี่ไง อยากได้มาเลี้ยงกันน่ะ
อะไรเด็กๆ
อยากได้มาเลี้ยงกันน่ะ
อยากได้อะไร
หนูชื่อว่ามะม่วง
ไม่คิดคือได้ที่ไหนไล่น้ำนี่
ไม่คัดไม่
นี่ไม้แป้นนะคะ แป้น อันนี้ไม้ไผ่ เอาไว้มาแอม อันนี้ก็ไว้มาแอมคือกัน เอามาล้อมข้างๆ เวลานั่งจะได้ไม่ตก
หนูมีวางไว้ด้วย
รับจ้างเฮ็ดเถียงแถวๆนี้
เฮ็ดเถียงใส่แต่เถียงของก็แปดมื้อบ่แล้วอยู่
มีอากาศแล้ว
บ่ฮอด
นั่นอะไรอ่ะ
จัดออกแล้วนะไปไปนะ
ขอรองเท้า
เอาเพชรไหมมา
แป้นกับแป้นอันนั่นเด้
นี่เพชรตาเพชรตา
แป้นกับผสมประกอบ อันนึงสั้นอันนึงยาว โอ้ย
เอาทางบากนี่ไปพู
ขอที่หยอดตาหน่อย
อยู่นาเย็นเย็นลมลมเย็นดี
นี่เขาไปเฮ็ดเซนเตอร์ล่ะนะ เซนเตอร์ก็ได้อยู่นี่
สังกะสีก็ใส่สังกะสีเก่าเนาะ ประหยัดประหยัดไป
ง่ายมาก แล้วก็ตัดนี่
เอาอันนี้เอาไว้แบ่งกัน
อ๋อ เลยบาก แล้วต้องพาซอเอาเลยบากตัดกันก็ พาซับซับซับเข้ามา
เก็บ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 
อ๋อทางผุนเพิ่นก็ตัดไม้แง่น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 อยู่เนาะ
ไอ้พวกนี้พวกเนาะ
อ๋อไข่ยังสีน้อย อันนี้ ให้กินฟรีๆนะแต่ฉัน ไปร้านได้กิน
ลมเย็นเย็น
หวาน
เอาบักม่วงมากินนาพร้อมเด้อเนี่ย เอาบักม่วงเฮ็ดแจ่ว ซื้อน้ำโค้กมาพร้อม เย็น น้ำตา โอ้ยลมเย็นดีแท้เนาะ อยู่นาไม่ต้องปิดปากนะคะ อากาศเย็น โอ้ย
ไม่อยากเล่นโทรศัพท์กับแอลลี่บ้างไหม
เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
ข้อเดี๋ยวนี้แล้วหนูคอยดูแล้วว่าเดี๋ยวตาบอด
อ่ะเต้นก่อน อ่ะเต้นก่อน เจนค่ะ
หนูชื่อโบคนนี้ชื่ออะไรอ่ะเจ๊
เจน
เอาอ่ะ
อันนี้เสบียง เสบียงมานาเบิง นี่บักม่วงข้าวโพดบักพร้าวค้อน
ก็จะมาขายของเอง เธอเป็นคนเลือกว่าอุ้ยฉันอยากได้ขนม
เป๊ปซี่เป๊ปซี่ยั่วๆค่ะ
เอามาเลยเอาไปเลย มาอยากจะกินขนมห่อใหญ่ อ่าน
เอาไปกินนำกันขนมห่อใหญ่นี่ กินห่อน้อยซะก่อน คุกกี้นี่
โอ้ยหนูเอาไป
กินคุกกี้ซะก่อนลูก
หนูเอาไปไปขายนะแม่
หรอคะ ขอซื้อได้ไหมคะ
ไม่ได้
หรอคะ
อันนี้มันลูกค้าตัวใหญ่เกินไป
เอ้า ก็ลูกค้าตัวใหญ่เนาะให้ทำยังไง <chuckles>
ไม่ให้กิน ถ้าไม่ให้กินเอา
อืม อร่อย
กินคนเดียวไป
<chuckles>
นั่งนั่นไม่ต้องไปไหน
อยู่นาเย็นไหม
เย็นมีอะไรไหมคะ
เย็นมากไหมคะ อากาศดีไม่มียุง
ถ้าลมมา มันจะแข่ง ท่านลมกับท่านพระอาทิตย์นะเขาจะแข่งกันนะ
ใครอ่ะ
มา ใครจะได้ขนมห่อใหญ่กับขนมห่อเล็กกันใครจะได้ขนมห่อใหญ่กับขนมห่อเล็ก
หาเบิ่งแจว นี่
ขนมห่อใหญ่
ของม่วงอยู่นาจะได้ไปเด็ดมาบ่มละ
ได้ยัง
มันจะสุกละ
ยังยัง
โอ้บอกผ่าอ่อน
ถูก
เล็กน้ำผี
โอ้ยแพ้ชนะ ชนะได้ห่อใหญ่แน่ ไม่ถ้าใครแพ้ไม่ถ้าใคร
แนะนำตัวเองก่อน แต่ละคนชื่ออะไรคะ อ่ะ เสื้อเขียวก่อนค่ะ
แต่ แต่หนูชื่อ อัน
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อส้มตำ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไร
เด็กเองเด็กแก้ว
นามสกุลอะไรคะ
หนูชื่ออันนี้
เอ้า
หนูเป็นมะม่วงเองค่ะคนนี้เป็นส้มตำ
เหรอคะ
เอ้ยไม่อยู่ทำส้มตำ
ส้มตำแฟมิลี่
หนูอยู่มาแล้วยายนุ้ยปากประเด็
ยายนุ้ยปากปลาแดกเป็นแม่ใคร เป็นแม่แอร์ใช่ไหมคะ
แม่ก็ใจร้ายมากเลยนะ ใจร้าย
อืมอย่าขายแม่อย่าขายแม่โซเอ้ยแอร์
ห้องหนูเนี่ยเป็นแม่ชื่อว่ามะม่วง
อย่าอย่าอย่าขายแม่
มะม่วงจะไปสับแม่
<chuckles>
แม่แม่แม่มะม่วงหนูเนี่ยอยู่บ้านบ้านนอกใจดีให้หนูด้วยนะหนูไม่เอาแม่ไปขาย
ค่ะ
ไม่นี่ ชื่อละ ชื่อละชื่อว่า มะม่วง Channel ค่ะ มะม่วง Channel Eleven ค่ะ
Eleven มันช้างแล้วลูก Elephant ช้าง
ขอนอนแขน
โอ้ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นมากเลย
ขอนอน ขอนอนหน่อยขอนอน
อากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ไม่ขอนอนขอนอน ให้นอนด้วยเหรอ
ไม่ให้เสียงเพิ่มมากิน
อ่ะนอนคนละข้างก็ได้ เราจะนอนคนละ
แบบไรขนม อ่ะ
ป้าหนูได้เอาผ้าขนหนูมาด้วยนะ
มาเล่นอยู่นาไม่มียุงเนาะอยู่บ้านยุงเยอะ
โอ๊ยเดี๋ยวคณะจะนอนด้วย
อากาศไม่ดี พาเด็กๆมาอยู่นาดีกว่า หาตำบักหุ่งมากินอยู่นาเนาะ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
หนูนอน หนูนอนหลับแป๊บนึง อ่ะ
อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายหนูนอนหนูนอนหลับนะ
บ๊ายบายค่ะ ไปหาส้มตำมากินดีกว่า
หนูนอนนะก็ไปซื้อสิ
ตำเองสิ
หนูนอนตรงนี้ เดี๋ยวให้ถ้ากินขนมเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาวันนี้ให้ กินนะ